ชาวมหาชัยฟังทางนี้
ราเมนราคา ยี่สิบเก้า บาท
ที่ร้านนี้เลย
เอรินจิคาเฟ่แอนด์ราเมน
โดยร้านจะอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ตรงถนนสหกรณ์
ใกล้กับโค้งยายขาวนี่เอง
เตรียมเปิดวาร์ปเข้าเมืองญี่ปุ่นขนาดย่อม พร้อมอร่อยไปกับเครื่องดื่มอาหารราเมนและขนมหวานแบบละลานตา เรียกได้ว่ามาที่เดียวแต่อร่อยได้หลายสไตล์ มาเริ่มกันที่อาหารญี่ปุ่นอย่างราเมน
ได้ยินราคาแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะ
ราเมนที่นี่ราคา ยี่สิบเก้า บาท ราคาประหยัดแต่ความอร่อยไม่ประหยัดเลย รสชาติดีอร่อยถูกใจ แล้วปริมาณหนึ่งชามก็ไม่ใช่น้อยนะ แต่ถ้าจุใจไม่พอชามใหญ่ทางร้านก็มี แล้วก็ไปต่อกันที่ชุดข้าวเนื้อออสย่างซอสญี่ปุ่น เนื้อคือดีนุ่มมาก ใครที่ชอบกินเนื้อเนี่ยต้องห้ามพลาดเลย ส่วนสายปลาดิบก็ไม่ต้องน้อยใจ ทางร้านเขามีข้าวทูน่าสับนิกิโทโร่ด้วย ส่วนอีกชามที่เราสั่งมากินคู่กันก็ต้องเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอน เจอเมนูที่มีปลาส้มทีไรอดใจไม่ไหวตลอด อย่างนี้ก็สั่งสลัดแซลมอนมากินเคียงด้วยไปอีกหนึ่ง แล้วเมื่อเราพอหอมปากหอมคอกับอาหารญี่ปุ่นแล้ว เราสามารถข้ามทวีปข้ามประเทศ มาอร่อยกับอาหารฝรั่งโดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ต ไม่ว่าจะเบอร์เกอร์สปาเกตตี้ผักโขมอบชีสหรือจะเป็นเมนูอาหารเกาหลีที่นี่ก็คือมีครบ ยังไม่พอเพียงเท่านี้ มีอาหารแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่ม เมนูเครื่องดื่มคือมีหลากหลาย ตัวอย่างเช่นกาแฟลิ้นจี่มัทฉะสตรอเบอรี่กาแฟสดหรือชาไทย แล้วกินคู่กับเค้กชิ้นไหนก็อร่อยเข้ากันหมด นี่เราก็กินสตรอเบอรี่สมูทตี้คู่กับชีสเค้กหน้าไหม้อร่อยถูกใจ แล้วก็ขอไปปิดท้ายด้วย honey toast บอกเลยว่าทุกเมนูคือรสชาติดี อร่อยแล้วก็ปริมาณคุ้มค่า เมนูอาหารเองก็มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ได้ทุกความชอบในที่เดียว แนะนำเลยกับร้านเอลินจี